ในที่สุดก็ได้ออกมาจากบ้านสักที เฮ้ยเอาไปป้านี่นะ ถ้าป้ารู้แม่ก็ต้องรู้ถ้าแม่รู้พี่ก็ต้องรู้ไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบกลับบ้าน
พี่วาววีว่าไม่กล้าไปไหนหรอกมีพวกเราสองคนจับตาดูอย่างเงี้ย
ก็จริง
ทำอะไรของวีว่า พี่วาวนี่เราสองคนต้องมานั่งเฝ้าน้องอย่างนี้ตลอดทั้งวันเลยเหรอ เฮ้ย พี่วาวทำอะไรอ่ะ โอ้โห เล่นมุกนี้อีกแล้วคิดว่าพวกพี่สองคนจะไม่รู้เหรอว่าวีว่ากำลังจะทำอะไร คิดแผนจะหนีออกจากบ้านละเซ
เอ๊ะไม่เสร็จพวกเราแน่
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน
กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ
แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
โอ้โห โอ้ เย้ โอ้ สุดยอด
พี่วาพี่วาคะ
เฮ้ย อะไร
ว่า
หนูขอไปเล่นข้างนอกได้ไหมคะเนี่ยมันเย็นแล้วไม่มีแดดค่ะได้เล่นสนุกได้เลย
หืมข้างนอกเหรอวีว่า จะออกไปเล่นทำไมเล่นข้างในบ้านกับพวกพี่สองคนนี่แหละสนุกจะตายเซิร์ฟสเก็ตไง
อืมใช่ว่าช่วงนี้นะเรื่องที่เขาเลิกงานกันรถเยอะมากเลยเล่นอยู่ข้างในกับพี่นั่นแหละ
ไม่เอาอะค่ะในบ้านอะสนุกตรงไหนแคบก็แคบข้างนอกเนี่ยแหละค่ะน่าเล่นสุดๆ
ไม่ได้วีว่า พวกพี่สองคนก็บอกแล้วไงถ้าเกิดออกไปเล่นข้างนอกแล้วเกิดอุบัติเหตุล้มขึ้นมาจะทำยังไงฮะ
อืมใช่เล่นอยู่ข้างในบ้านกับพี่นี่แหละไม่เสี่ยงด้วย
จริง
ก็ได้ค่ะ
เอ้าอะไรของเขา
เอามาเล่นกันต่อเถอะ
โอ๊ยขอละทำไงดีพี่อยากออกไปข้างนอกอ่ะ เมื่อไหร่พี่ๆจะไปสักทีอ่ะ
อะไร
เฮ้ยอยู่นานแล้วอ่ะ
ไปก็ได้เขาเริ่มร้อนแล้ว
ไปไปไป เอาไปผมกัน
เด็กเจิน เสียงดังไม่ได้เดี๋ยวพี่ได้ยิน เฮ้ย เกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะเรา งั้นรีบไปดีกว่าเดี๋ยวพี่ๆออกมาเห็น ขอร้องเบาๆช่วยเดี๋ยวพี่ๆก็ได้ยินละทำไงดี งั้นไปก่อนแล้วกัน
โหรเมื่อกี้เห่าอะไรเนี่ยเสียงดังเชียวไม่เห็นจะมีใครเลย
ก็จริง หรือเราหูฝาด ไม่น่าใช่ เอ้าแล้วนี่พี่ว่าหายไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ยังนั่งเล่นอยู่ตรงแทมโพลีนกับโคโรอยู่เลย
เอ้า เขาจะไปรู้ไหมฮะก็เดินออกจากบ้านพร้อมกันเนี่ย ผมไม่ได้ถามเขาแค่พูด
เฮ้ยหรือเนาะที่โคโรเห่าเมื่อกี้จะเป็นเพราะเห่าวีว่าที่วีว่าหนีออกจากบ้านอ่ะ
เออใช่ วาวายิ่งช่วงเนี้ยนะวีว่ายิ่งดื้อให้ฟังเราอยู่ด้วยอ่ะ
หืมตัวแสบบอกอะไรไม่เคยจะฟังเลยจริงๆไปตามน้องกัน
ไปแล้ววะ
แล้วก็รีบอยู่เนี่ย
ว้าวอากาศเย็นจังเลย ว้าวลมเย็นที่สุดในโลกเลย
นี่น้องอยู่ไหนของน้องเนี่ย
เออนั่นดิวะ
เฮ้ย
เฮ้ยวะเราไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น
โอเค
อยู่นี่ไง พี่วานี่ไม่ได้ทางนี้
เออก็ไปเร็ว ว่าไปอยู่ไหน
เฮ้ยวะนั่นไงวีว่า
เฮ้ยวีว่าระวังวีว่า วีว่า วีว่าวีว่าวีว่าเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนไหมวีว่า ไหน
ไหนดูหน่อย
หรือเปล่า ไหนเจ็บตรงไหนไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะแค่ล้มนิดหน่อย
เห็นไหมวีว่าพวกพี่สองคนบอกหนูแล้วไงว่าไม่ออกมาเล่นข้างนอกเวลาเนี้ยรถมันเยอะมันอันตรายหนูเกือบโดนรถเฉี่ยวแล้วเนี่ย
ไปกลับบ้านไม่ต้องขี่แล้วไปนั่งกับพี่อวาเดี๋ยวพี่ขี่เองคันเนี้ย
ไปกลับบ้านดื้อจริงเลยเนี่ยตัวแสบ
ลุกเร็ว ไป
นั่ง
โหพี่หนูก็แค่เกือบโดนรถเฉี่ยวเองไม่โดนแม้แต่ปลายเส้นผมเลยอะพี่ไปบอกแม่ว่าอยากกักบริเวณหนูเลยเนาะ
ไม่ได้ วีว่าแม่สั่งพวกพี่สองคนมาแล้วว่าต้องคอยเฝ้าวีว่าไม่ให้วีว่าออกจากบ้านเด็ดขาด
ใช่แล้วพวกพี่นะจับตาดูวีว่าไว้ตลอดเวลาไม่ให้ไปไหนเลย
24 ชั่วโมง
ใช่ไปไหนไม่ได้แน่นอน
ห้ามไปไหนเด็ดขาดเลยนะ
ไม่อยากอยู่บ้าน มาเข็ดขดอะไรกันเหรอพี่ พี่คิดเหรอว่าแค่เนี้ยหนูจะเข็ดได้ ในที่สุดก็ได้ออกมาจากบ้านสักที เฮ้ยเอาไปนี่นะ ถ้าป๊ารู้แม่ก็ต้องรู้ถ้าแม่รู้พี่ก็ต้องรู้ไม่ได้ต้องรีบกลับบ้าน
1 hour later.
พี่วาววีว่าไม่กล้าไปไหนหรอกมีพวกเราสองคนจับตาดูอย่างเงี้ย
ก็จริง
ทำอะไรของวีว่า พี่วาวนี่เราสองคนต้องมานั่งเฝ้าน้องอย่างนี้ตลอดทั้งวันเลยเหรอ ฮะ พี่วาว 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 โอ้ยหายเหยอะไรเรามันใช่เวลามาหลับไหมเนี่ย
เอาคนมันง่วงนี่นะ
เฮ้ย พี่ว่าทำอะไรอ่ะ โอ้โห
โหย
เล่นมุกนี้อีกแล้วคิดว่าพวกพี่สองคนจะไม่รู้เหรอว่าวีว่ากำลังจะทำอะไร คิดแผนจะหนีออกจากบ้านละเซ
เอ้ยไม่เสร็จพวกเราแน่
เฮ้ย พี่วาว น้องพามันปิดกล้องไปแล้วอ่ะเฮ้ยทำไงดีอ่ะ
น้องไปข้างนอกแน่เลยวะ
ทำไงดีอ่ะทำไงอะไรเรารีบไปตามน้องสิไป
โอ๊ยอย่าหักแม่ลูก
จะไปทางไหนดีเนี่ยซ้ายหรือขวา
น้องอยู่ไหนเนี่ย ไปซ้ายกันโอเค
ไป ขวา
โอ๊ย วีว่า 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 โอ๊ยตรงนี้ก็ไม่เจอ ตรงนู้นก็ไม่เจอ วีว่าอยู่ไหนเนี่ย วีว่า
พี่ว่า พี่ว่า พี่ว่าอยู่นี่หรือเปล่าพี่ว่า พี่ว่า พี่ว่าอยู่นี่หรือเปล่าพี่ว่า โอ้ยไม่มีอ่ะ เฮ้ยพี่ว่าเหรอ
วีว่า
โอ้ย อะไรของพี่ว่าเนี่ยฮะให้มาหาน้องมานั่งอะไรวันนี้
เอ้าก็มาหาวีว่ามุมสูงไง
โอ้ยติ๊งตอกลงมา
เอา
เร็วๆ
โอ้ก็แต่
เป็นไงเจอน้องแม่มุมสูงอ่ะ
ไม่เจออ่ะ
โอ้ยผมก็ไม่เจอเหมือนกันแล้วนี่ว่าไปอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อนั่นดิ
โอ้ยหรือว่าเราสองคนจะลองกลับบ้านไปดูอีกรอบไหมเผื่อน้องกลับบ้านไปแล้ว
ก็ได้
ไป โอ้ย เหนื่อยสุดๆ
อ้าวพี่ๆไปไหนกันมาเหรอคะกลับสะเกือบมืดเชียว
วีว่าอยู่นี่เองเหรอพวกพี่สองคนหากันตั้งนานอะ
อะไรกันคะพี่ๆหนูยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะแล้วพี่ๆหาอะไรกันอยู่เหรอคะ คิดอะไรดีๆออกแล้วแกล้งพี่ๆดีกว่า ที่พี่ๆเห็นว่าหนูเอาผ้ามาคลุมตุ๊กตาจริงๆแล้วอันนั้นเป็นแค่แผนหลอกค่ะแต่แผนจริงๆแล้วก็คือเอาผ้าไปคลุมกล้องวงจรปิดค่ะจะได้ให้พี่ๆเข้าใจผิดว่าหนูแอบหนีออกจากบ้าน
วีว่า น้องใครอ่ะแต่จริงเลยมันนี่เลยนะ
หนูฉลาดไม่ยาว
วี
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ